ดูกันเรื่อยๆ แล้วก็จากอสมคอยเข้ามาดูครับผม
ค่ะ โอ้โห ไหนชูสองนิ้วให้หนูดูหน่อย
ที่นี่เป็นชุมชนเล็กๆ ที่ชาวบ้านรู้จักกันแทบจะทุกครัวเรือน
ป้าบอกว่าพระที่นี่จะเดินทางมาถึงหน้าบ้านช่วงเวลาประมาณหกโมง ไหนๆก็ตื่นเช้ามาแล้ว ก็เลยรีบอาบน้ำแต่งตัวเตรียมใส่บาตร
ได้ใส่บาตรยามเช้าได้เห็นพระอาทิตย์จะจะตา มันก็ดีเหมือนกัน
คงเป็นน้อยวันในรอบปี ที่พวกเราสองคนตื่นเช้ากันขนาดนี้ จังหวัดชัยนาทเนี่ยบอลลูนไม่เคยมาเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเออมันมีอะไรบ้าง แต่วันนั้นน่ะบังเอิญมาก คือชาวบ้านเนี่ยบอกว่าที่เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะที่ชาวบ้านน่ะนับถือ เราก็เลยอยากที่จะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วบังเอิญว่าวันนั้นน่ะเป็นวันพุธ ซึ่งเป็นวันที่เขาอะต้องไปบนบานศาลกล่าวแล้วก็ไปแก้บนกัน บอลลูนก็เลยได้มีโอกาสไปไหว้บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นค่ะ
ที่นี่จะมีคนมารับซื้อดอกอัญชัน ในช่วงแบบนี้ก็เหมือนหารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆ เราก็เลยตามกันไปช่วยป้าเก็บดอกอัญชัน
เราเดินเก็บดอกไม้ แล้วมีแมวตัวน้อยๆเดินตาม ความรู้สึกเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์เลย
ไม่น่าเชื่อว่าดอกอัญชันเนี่ยเก็บทั้งสวนของป้านึก ยังได้แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเองนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่นิยมทำกันในพื้นที่ที่นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ได้มีโอกาสไปที่พิพิธภัณฑ์ทอผ้าของชาวลาวเวียง แล้วได้พบกับพี่อุสา ซึ่งพี่อุสาคอยให้ความรู้เกี่ยวกับลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ค่ะ
ที่บ้านลาวเวียงบ้านเนินขาม แต่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ แล้วก็เป็นศูนย์ที่ต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่เราจะเอาผ้ามาโชว์ผ้าของลาวเวียงเราอ่ะจะเน้นสีเอกลักษณ์คือห้าสี คือสีอ่าสีเหลือง
พี่อุสาได้พาเราเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์
อ่าจะเป็นทำยกขิด
จริงๆ เราก็เป็นคนหนึ่งที่รู้ว่าประเทศไทยมีการทอผ้าหลายๆจังหวัด แต่ก็เพิ่งรู้นะคะ ว่าแต่ละพื้นที่มีที่มาที่ไปของลายผ้า
อีกอย่างที่อยากรู้ก็คือว่าจริงๆแล้วการทอผ้ามันยากไหมนะ จนเราได้มีโอกาสไปหาคุณป้าเฉลียว
ป้าไม่ได้บ่ได้เฮ็ดงานบ้านเลยนะมีแต่ลูกสาวลูกเขยทำ ตีสี่ตีสี่ป้าก็ลงมาแล้ว
ป้าเฉลียวอนุญาตให้เราลองจกลายผ้า มันดูเหมือนง่าย แต่ถ้าใจร้อนทำผิดนิดเดียว ก็ต้องแก้ใหม่ทั้งผืน ยากเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อก่อนเรามีคำถาม ค่อนข้างจะสงสัยว่าทำไมผ้าแต่ละผืนเนี่ยมันถึงราคาค่อนข้างสูงจับต้องยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนเราได้มาลองทำเองแล้วเราก็เลยได้เข้าใจมากขึ้นว่า อ๋อ มันเขาเรียกว่า มันมีความประดิษฐ์ประดอย มันมีความยาก มันมีเรื่องของระยะเวลาในการทำต่างๆ ที่เรารู้สึกว่า เออกว่าจะได้ผ้าผืนนึงเนี่ย มันจะต้องใช้ความละเอียดอ่อนมากๆ โดยที่แบบเวลาที่พี่เขาอธิบายให้เราฟังเนาะว่า ถ้ามันผิดพลาดไปนิดเดียวเนี่ยก็คือแก้ใหม่ทั้งผืนอย่างเงี้ย เรารู้ยิ่งรู้สึกว่าแบบ อุ๊ยมันยากจังเลยอ่ะ เพราะว่าเมย์เป็นคนกระโดกกระเดกด้วยมั้ง ไปกันต่อที่บ้านโบราณ นี่เป็นบ้านร้อยปีของที่นี่ ในบ้านหลังนี้ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เห็นแล้วก็ทำให้แอบคิดถึงคุณปู่คุณย่าของเราเลยแหละ
และเราก็โชคดีได้ไปเจอพี่ๆวงดนตรีพื้นบ้านของที่นี่ เราเลยไปขอแจมร้องเพลงกันสักหน่อยค่ะ
หันมาเลี้ยวเกี่ยวของโบผูกใจน้องเป็นโบรักสี ดำ
ได้ข่าวว่าอ่างเก็บน้ำที่นี่สวยมากๆ สวยจนที่เราต้องยอมสู้แสงแดดอันเปรี้ยงปร้าง
เช้านี้เมย์กับบอลลูนต้องแต่งตัวเป็นสาวลาวเวียง เพื่อที่จะไปทำบุญในงานแห่ข้าวพันก้อน ซึ่งเป็นงานทำบุญใหญ่ของชุมชนที่นี่ค่ะ
เขาสิมีตะแกรงบังไว้กันเขาโยนใส่ยางโยน
ในงานก็จะมีการเทศน์มหาชาติ
นะครับ ตัวนี้บ่โยนดอกยางไปใส่ย่านย่านหลุด
ซึ่งจริงๆแล้วพระท่านจะหมุนเวียนกันเทศน์ตั้งแต่เมื่อเย็นวาน จนถึงเวลาของพิธีก็เริ่มพิธีแห่ข้าวพันก้อน
เช้าขนาดเนี้ย ชาวบ้านทุกคนที่ตื่นมาวัด ดูเหมือนมากันเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ
เราสองคนได้มีโอกาสร่วมขบวนแห่ ด้วยการเดินวนรอบโบสถ์ คล้ายๆเวียนเทียน
โดยเราจะต้องนำข้าวเหนียวไปวางตามจุดที่มีเตรียมไว้ให้ ซึ่งเมื่อคืนป้านึกก็เป็นคนจัดแจงปั้นข้าวเหนียวไว้ให้กับพวกเราเรียบร้อย หลังจากนั้นชาวบ้านก็จะเข้ามาศาลาเพื่อถวายสังฆทาน ถวายกฐิน และฟังเทศน์กันต่อจนฟ้าสว่าง
จบกิจกรรมทำบุญที่วัดกันแล้ว เราก็ยังมีกิจกรรมจิตอาสา ที่เราตั้งใจจะไปมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้าน
ซึ่งเราได้มีการประสานงานไปยังท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านกำนัน และท่านปลัด เพื่อต้องการเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านที่ยากไร้ที่อำเภอเนินขาม
โดยเราสองคนได้รับความอนุเคราะห์ถุงยังชีพจากวัดอินทรวิหาร
วันนี้หนูเอาถุงยังชีพมาให้นะ
เคสแรกที่เราไปเป็นแม่ลูก
นะคะ เผื่อเอาไว้ ยายเป็นมานานเท่าไหร่แล้ว
ซึ่งเราก็เป็นคนเซนซิทีฟเรื่องแบบนี้ค่อนข้างสูง
ก็คือเป็นแม่ลูกที่เขาแบบ เหมือนลูกเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านใช่ไหมคะแล้วทำมาหากินช่วยแม่มาตลอดแต่ตอนนี้พอลูกมาล้มป่วยแล้วแม่ก็ต้องยังต้องดูแลต่อไปมันก็ทำให้เราเป็นห่วงอนาคตเขาว่าแบบเออจะทำยังไงถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกกับตรงนั้นมากกว่า
เรื่อยๆแล้วก็จากอสมคอยเข้ามาดู
ค่ะ
ครับผม
โอ้โหไหนชูสองนิ้วให้หนูดูหน่อย นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ตอนนี้จิตใจดีขึ้นเยอะ
<laughs> สบาย วันเนี่ยวันนี้คืนนี้ก็ร้องเพลงหนู
เคสที่สองนี้เป็นเคสที่เป็นโรคเลือด ผู้ใหญ่บ้านเล่าว่าตอนแรกก็ทำงานดีๆนี่แหละ อยู่ดีๆก็เขียวจ้ำๆไม่ทราบสาเหตุ
เคสที่บอลลูนรู้สึกสะเทือนใจมากที่สุดก็คงจะเป็นเคสของพี่ผู้ชายท่านหนึ่งที่เป็นโรคเลือด คือ บอลลูนรู้สึกว่า ทั้งบ้านของเขาที่แบบเราได้เข้าไป สัมผัสแล้วอ่ะ มันเหมือนแบบ มันนอนได้จริงๆหรอ เนื่องด้วยสภาพการเป็นอยู่ของพี่เขาด้วย ก็เลยทำให้รู้สึกแบบ สะเทือนใจ คืออยากให้พี่เขาแบบ มีที่อยู่อาศัยที่ดีกว่านี้ขึ้น
คุณลุงเป็นคนไร้บ้าน แล้วแกก็เป็นอัลไซเมอร์ ลูกหลานเสียชีวิตก่อนแกหมดเลย เป็นเคสที่รู้สึกว่าน่าเอ็นดูค่ะ ชาวบ้านเล่าว่า แกเดินไปขอดูทีวีเพื่อนบ้านหลังคาสีน้ำเงิน แต่แกเดินกลับบ้านไม่ถูกหลงไปหลายชั่วโมง จนโผล่ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านอีกหมู่บ้านก็เลยแจ้งประกาศจับ กลัวจะเป็นขโมยขโจรนอกพื้นที่เข้ามา และตลกกว่านั้นก็คือ ผู้ใหญ่บ้านที่ประกาศจับ ก็มากับพวกเราด้วยนี่แหละค่ะ
รู้ตัวยังเนี่ยโดนประกาศจับเนี่ย
รู้ตัวเขาประกาศจับรู้ยัง ยังไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวก็จะเอาภาพขึ้นหน้าหนึ่งแล้ว
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนา
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง
ลม เจ้าเอ๋ย ชะไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง
ลม เจ้า เอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ ไหม
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง
คนที่คอยตรงนี้ เฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง